กระเป๋าตังค์มา อะไรโทรศัพท์ด้วย ได้ไหม เร็วๆเราจะรวยแล้ว
มาแล้ว ครบสักที
นี่ทำอะไรกันอยู่อะ
พี่ดาเขาบอกว่าถ้าเราเอากระเป๋าสตางค์วนรอบพญานาคอะเราจะมีเงินใช้ไม่ขาดมือ
พร้อมกันแล้วนะ ตั้งจิตอธิษฐานสิ่งที่ตัวเองปรารถนาขอจากพญานาคซะ
ขยับเข้ามาแล้ว
จับต่อกันนะครับ
พุทธังเปิด
พุทธังเปิด
ธัมมังเปิด
ธัมมังเปิด
สังฆังเปิด
สังฆังเปิด
เงินทองจงมา ขอโชคลาภจงมาธุรกิจการงานจงมา
สาธุ
อ่า
นี่ เชื่อกันจริงๆเหรอ
บางทีการที่เรามีที่พึ่งทางจิตใจอ่ะ มันก็ไม่ได้ผิดนะคะ อย่างหนูตอนสอบเข้ามหาวิทยาลัยหนูก็ไปไหว้พระขอพรตั้งหลายที่นะคะ
แล้วติดไหมอ่ะ
ติดค่ะแต่ก็รู้นะคะว่าอาจจะไม่ใช่มาจากการขอพรอย่างเดียว เพราะว่าการที่หนูไปขอพรหนูก็มีความหวังมีกำลังใจมีแรงที่จะฮึดสู้ทำอะไรบางอย่าง
ถูกเลยค่ะอันเนี้ยถ้าเรามัวแต่ขอพรแต่ไม่ลงมือทำอะไรเลยเนี่ยสิ่งที่เราขอไปมันก็ไม่สำเร็จหรอกนะคะ
ตอนแรกก็คิดว่าเด็กรุ่นใหม่จะไม่เชื่อเรื่องพวกนี้ซะอีก แต่กลับมีมุมมองที่ลึกซึ้งกว่าที่คิดแฮะ ตรงนู้นเขาทำอะไรกันนะคะ
นอนด้วยนะคะ
อะไรอะดูดาวเหรอ ฮะ
ดาวอะไร
ว้าย
เลข7เลข2 เจออะไรกันนะคะ หนูไม่เห็นอะไรเลยอะนอกจากรอยแตกบนหินน่ะ
ฉันเจอแล้ว
นี่เห็นกันจริงๆใช่ไหมอะ
บางคนก็เห็น บางคนก็ไม่เห็นหรอกแล้วแต่ความเชื่อนะ เพราะว่ามนุษย์แต่ละคนเนี่ยมีวิธีมองโลกที่ไม่เหมือนกันไง บางคนก็อาจจะเห็นเป็นแค่รอยแตกของหิน บางคนก็เห็นเป็นเลขนำโชค บางคนก็เห็นเป็นความมหัศจรรย์ของธรรมชาติ
แบบนี้ เรียกว่างมงายได้ไหมคะ
นี่คุณน้อง ถ้าพี่ถูกหวยขึ้นมาเนี่ย พี่ไม่เลี้ยงบุฟเฟ่ต์น้องนะคะ
จะเรียกว่างมงายหรือเปล่าอาจารย์ก็ไม่รู้นะแต่ถ้าคนเรามีความเชื่อหรือว่ายึดถือในอะไรบางอย่างแล้วมันไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อน ก็ไม่น่าจะเป็นเรื่องเสียหาย แต่ที่สำคัญก็คือว่าเชื่ออะไรก็ตามเนี่ย ต้องมีสติด้วยนะทุกคน